มาถึงแล้วครับ อินโดลูกนอกนะ กับแม่ลูกนอกนะผมพ่อแม่ปลาลูกนอกนะ เต็มบ้านไปหมดเลยครับเต็มห้องเลยครับ โอ้โหครับ จะเลี้ยงไหวไหมครับดูครับ ลูกเพาะก็มีนะ เต็มเลยครับผม นี่ลูกนอกนะลูกนอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดูครับ ลูกนอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอินโดนะ ตัวนี้ก็ลูกนอกนะ เต็มห้องมาเลยหมด เต็มหมดเลยนะ ยังมีอีกนะที่ยังไม่ได้แกะ โอ้โห เต็มเลยครับ เพื่อนท่านไหนสนใจนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม คู่ละสองพันนะ ไม่ไม่พูดเยอะ ของดีนะนำเข้าจากอินโดแท้ๆนะครับผม คู่ละสองพันนะ พ่อแม่พันธุ์นะผม ตัวผู้ทำสายกัดก็ได้นะ ทำสายกัดก็ได้นะผม โอเคนะครับ ทั้งหมดอ่า สิบคู่นะ ตัวเมียสิบตัวนะผม ตัวเมียสิบตัวตัวผู้สิบตัวนะผมสั่งมานะผม เออเต็มเลยครับ ไม่รู้จะเลี้ยงไหวไหมนะผมอาหารก็ต้องซื้อทุกวันนะ ซื้อมาประจำ อาหารนะ อาหารก็ต้องซื้อมาประจำด้วยนะ ไม่พอนะผม ที่ผมเลี้ยงไว้นี่สี่สิบตัวแล้วนะ ยากนะคนที่เลี้ยงปลาเยอะนะผมไม่เหมือนปลาสดนะ ปลาสดนี่เราเหมือนเราเลี้ยงอยู่ในบ่อนี่ง่ายครับ แต่ถ้าปลาแบบนี้เราต้องเลี้ยงให้อาหารทุกวันนะ ต้องต้องดูแลด้วยนะผม สวยมากนะฮะ อินโดแท้ๆนะผม ดูร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผิวดีมากเลยนะ สวยสวยสวยครับผม ไม่ผิดหวังครับ อินโดแท้นะ พอปลาไม่ปลานะ เพิ่งมาถึงวันแรกนะผม เป็นพ่อปลาแม่ปลานะ ตัวนี้ก็พ่อปลานะ ทำใส่กัดได้นะผมใส่เล็กๆนะใส่ไม่ใหญ่นะผมผมสั่งมา กว่าจะขายได้สักคู่นะมันแพงครับ ผมขายคู่ละสองพันนะ ที่ผมสั่งไซส์เล็กๆมาครับ ว่าบางทีมันนานครับเป็นเดือนบางทีกว่าจะขายได้นะ ว่ามันแพงครับ แต่สวยนะปลานะ อินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดูเพื่อน ตัวนี้ก็สวยนะ ผิวหนังอะไรดีหมดนะ ดูนะ อินโดแท้นะ ไม่โมเมนะอินโดแท้นะผม ดูฮะ สวยมากนะ อินโดแท้เลยนะผม พ่อปลาแม่ปลานะ ใครเอาทำสายนี่สุดยอดเลยครับผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ผิดหวังนะ ดูนะเพื่อนๆ พ่อปลาแม่ปลานะ ดูนะข้างนอกนี้พ่อปลานะข้างในแม่ปลานะ ดูจริงๆครับ พ่อปลาแม่ปลานะ แม่ปลายังกลัวอยู่นะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจ สั่งได้เลยนะผมคู่ละสองพันนะ ไม่พูดเยอะครับผม ปลาดีแน่นอนนะ เลี้ยงแทบไม่ไหวแล้ว โอ้ย เหนื่อยครับ รอ โหลอยู่ครับยังไม่แห้งครับทำโหลไว้วันนี้ ปลาเพียบเลยครับ โอเคนะเพื่อนๆนะขอบคุณนะที่เข้ามาชมครับ ดูเพื่อน ปลาสวยนะ โอเคนะ